ยินดีต้อนรับสู่ช่องโซโคแล้วก็เรามาอยู่ในคอนเทนต์ Q&A ในวันนี้นะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ 1,300 ซับด้วยนะครับ เราโตกันมาได้ขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลุยกันดีกว่าครับทุกคน Let's go สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมชื่อสโนว์นะครับผม ก็เรามาดูคำถามแรกกันดีกว่า ขอ 20 บาทไปซื้อขนมหน่อยได้ไหม เมื่อกี้คอมเสียนะฮะ ก็เอาเป็นว่าข้ามแล้วกันนะผมไม่เห็น เรามาที่คำถามถัดไป นอนวันละกี่มื้อครับ ผมว่าผมนอนวันละ 8 มื้อครับแม่คำถามถัดไปพี่อยู่จังหวัดไหนคะพี่อยู่ชมพูทวีป แม่เป็นคำถามที่ดีจริงๆเลย เรามาถึงคำถามถัดไป เมื่อไหร่จะ 2,000 ซับเหงานะ วิธีทำให้ถึงนะครับ ทุกคนก็ต้องกดซับกดไลค์แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ขึ้นไปอยู่ 2,000 ซับกับเขานะฮะ เขาจะได้ไม่เหงา ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะฮะ มาที่คำถามถัดไปครับผม เลิกเกรียนแอดมินได้ยัง เอ้ย พี่ว่าพี่ก็ไม่ได้เกรียนนะน้อง พี่ไม่ได้เกรียนเลย จริงๆ มาที่คำถามถัดไปนะ โอ้โห สุดพิเศษนะครับ 2 คนนี้ สิ่งที่ผมเห็นจากคอมเมนต์นี้นะฮะ คือนั่นแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้มามอนดำเนินรายการแทนแล้วกันนะฮะ ผมปวดหัวละ ว่าไง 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 สวัสดีครับ แม่ คำถามเมื่อกี้นี่เอาสโนว์ปวดหัวเลยนะ มาที่คำถามถัดไปครับผม ผมเห็นงี้ผมก็ปวดหัวนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมดูดไปกี่คนแล้ว แต่ว่าทุกคนที่ผมอุ้มอะ ผมทัดดูดไปหมดแล้วเว้ยทุกคน ไป เรามาที่คำถามถัดไปครับผม ตั้งแต่พี่ทัดดูดมาใครอร่อยสุด อธิบายรสชาติที ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อน เรื่องการทัชดูดนะครับ ก็คือความอร่อยหรือความอะไรมันอยู่ที่นิสัยของตัวคนนะครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น 5 คนนี้นะ แล้วเรื่องใครที่อร่อยสุดผมเลือกไม่ได้เลยครับ ทุกคนอร่อยเหมือนกัน ถ้าอยากให้ไปดูดใครก็บอกแล้วกันนะครับ ผมพร้อมดูดทุกคน ไปเรามาที่คำถามถัดไปนะฮะก็ คำถามนี้ ง่ายๆฮะ พี่คิดว่าต้องทำยังไงให้คนเลิกเรียกพี่ว่าทัสดูด ตอนแรกที่ผมได้ยินผมแม่งแบบ ว่าอะไรคือทัสดูดวะใครมันตั้งชื่อนี้ให้กูวะ แล้วแบบว่า ผมทำอะไรไม่ได้ทุกคนผมไม่สามารถให้ทุกคนเลิกเรียกผมอย่างนั้นได้ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันฮะ มาที่คำถามถัดไปนะครับผมมีความสุขหรือยัง <laughs> ผมอะ <laughs> พูดเล่นบ้าใครมันจะไปเศร้า ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากเลยเว้ยที่แบบว่าผมมานั่งทำ YouTube หรือมานั่ง stream ให้ทุกคนดูแล้วทุกคนแม่ง enjoy แล้วมีความสุขอะ ผมแม่งมีความสุขนะเว้ยทั้งแบบว่ามีเพื่อนๆมาใหม่มีคนรู้จักใหม่ๆอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าแม่งโอเคเว้ยแม่งมีความสุขมากๆรวมถึงคนที่แบบว่าเขามา support ผมแม่งดีใจนะเว้ยที่แบบว่าผมไม่คิดว่าจะมีคนมา support ผมจริงๆอะ ไปเราไปที่คำถามถัดไปกันดีกว่า เราจะได้ไม่เศร้ากันไปกว่านี้ ใครเป็นกำลังใจให้พี่เป็นสตรีมเมอร์คะ ก็ มีหลายคนเลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนแล้วก็กลุ่มเพื่อนหลักๆนี่แหละครับที่แบบว่า เขาอยากให้ผมทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันและจริงจังกับมันสักทีอะไรเงี้ย แล้วพอได้ทำมันก็มีหมดกำลังใจบ้างมีอะไรบ้างพวกเขาก็ให้ผมตลอดครับ ไปคำถามถัดไปครับผม ความคิดเห็นต่อแอดมินช่องเป็นยังไงบ้างโอ้โฮ โอ้โฮตายแล้วทำไมต้องถามอะไรยากขนาดนี้ปวดหัวเลยว่ะโอ๊ย <chuckles> ก็ผมรู้สึกดีที่มีพวกเขาอยู่ครับเพราะว่า ในเรื่องบางเรื่องที่ผมไม่รู้หรือผมไม่อะไรอะเขาก็เป็นคนดูเป็นคนแนะนำให้ผมครับ แบบว่าบางคนเขาก็อยู่ตั้งแต่แรกๆเลยนะที่ผมทำยูทูบอะ ทำยูทูบเป็น stream ตั้งแต่ตอนยังเป็น Snow อยู่นะครับเขาก็เป็นคนที่มาดูตั้งแต่แรกๆเลยตอน test เขาก็มาดู ผมแบบผมอึ้งมากแล้วผมดีใจที่มีพวกเขาอะ มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วว่าผมจะเปิดหน้าไหมผมเปิดหน้าไปใน TikTok แล้วนะครับก็สามารถไปดูกันได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ Q&A รอบหน้าจะอยู่ที่ 2,000 นะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กันด้วยนะบ๊ายบายครับจุ๊บแหม่